อรุณสวัสดิ์ครับกันแบบมืดๆเพิ่งจะหกโมงนิดเดียวเองนะครับหกโมงสิบนาทีได้ ก็ยังมืดอยู่นี่แหละ เราจะได้ลึกซึ้งถึงบรรยากาศหน้าหนาวนะครับเช้านี้ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า คาดไม่ถึง จึงมีความหมายนะครับประมาณนี้แรงบันดาลใจ ก็มาจากฟังเพลง เอ่อ ในจุ๊กนะครับไทยแลนด์เรียกว่าจุ๊กนะครับ ซึ่งปกติผมก็ฟัง Spotify กับจุ๊ก มาสลับกันไปมาโดยตลอดคือเรียกฟังว่าจุ๊กฟังวิ่งตอนเช้า Spotify ฟังระหว่างวันถ้ามีเวลานะครับอ่ะกลับมาที่จุ๊กก็ในช่วงผ่านมาเคยพูดถึงเขาแล้วนิดนึงก็ฝากบอกว่าถ้าใครเป็นทีมงานของจุ๊ก และถ้าเกิดเจ้าของมีโอกาสเจ้าของน่าจะอยู่ต่างประเทศแต่คนที่นำเข้ามานะครับหรือคนที่ดูแลในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้ก็ฝากด้วยนิดนึงผมไม่แน่ใจว่ามันผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความจริงนะที่เริ่มจากผมก็ปกติ Spotify กับจุ๊กก็ฟังมาตลอดเหมือนเดิมคือล็อกอินเข้าไปแล้วเราก็ฟังเพลงตามที่เราชอบ แล้วผมชอบ random เพลงนะฮะเลือกโหมดเพลงที่ทาง บริษัทตั้งมาแล้วเราก็กดอาจจะเป็นเพลงป๊อปเพลงฝรั่งเพลงญี่ปุ่นเพลง top hit อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ random ความสนุกมันก็อยู่ตรง random และนี่แหละคือต้นเรื่องของคำว่าคาดไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก่อนจะกลับไปเข้าเนื้อเรื่องก็เอาต่อตรงนี้นิดนึงแล้ววันหนึ่ง จุ๊กก็ อาจจะใช้ เอ ไอ ทำหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่ตั้งใจผมไม่รู้นะแต่เอาเป็นความรู้สึกของเราแล้วกัน ว่า ล็อกอินเข้าไปพอฟังฟังฟังแล้วก็เด้งออกเองนะฮะในวันถัดไปต้องล็อกอินเหมือนกับทำให้เรารำคาญไม่ต้องมาใช้หรือเปล่าเพราะคุณไม่จ่ายตังค์อันนี้คือคำถาม แผนที่สองเฮ้ยอย่าเรียกแผนเลยเป็นความคิดของผมเองนะคือใช้ใช้ไป แล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่า intro เพลงขึ้นมาสักเอ่อสิบ กว่าวินาทีคือ intro ลึกๆเลยให้เราเออเราจะได้ฟังเพลงนี้แล้วแล้วก็ตัดเด้งออกแล้วก็มา intro ใหม่ อาจจะสามเพลงบ้างสองเพลงบ้างแล้วค่อย run เพลงต่อไป ทำวนอยู่อย่างนี้ถ้าคนแรกๆผมยอมรับเลยว่าโอ้โหรำคาญเหมือนกันคือสมมุติว่าเพลงนี้ขึ้น intro ขึ้นมาอยากฟังแล้วอยากฟังแล้วแล้วก็เด้งออก นะครับเอ้าก็อ่ะปล่อยผ่านแล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำๆแล้วก็จะมี feel เนี้ยคือบางทีบางเพลงที่เราอยากฟังแล้วเด้งออกมันคืออะไรทำให้เรา รำคาญแล้วอยากกดสมัครเสียตังค์รายเดือนหรือหรือเปล่าผมไม่ใส่ร้ายนะเพราะว่าอย่างที่เคยพูดไว้เสมอว่าหลักการคือเราไม่ตัดสินถ้าเราไม่ได้ฟังคำอธิบายจาก ทุก มุมนะครับตรงนี้แหละ <laughs> ยาวๆเลยนะฝากผู้บริหารฝากพนักงานฝากอะไรที่ได้ฟังคลิปนี้ไปบอกด้วยว่าทำอย่างนี้ถามว่ามันน่ารักไหมส่วนตัวก็คงไม่ค่อยน่ารักถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะว่าเขาตั้งใจทำให้คนรำคาญแล้วไปสมัครเสียตังค์ แต่ถ้าเขาไม่ตั้งใจด้วยเหตุผลของอย่างอื่น ถ้าดีก็ออกมา พยายามสื่อสารหรือส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งอะไรเมลมาก็ได้เพราะเรามีคอนแทคกันมาอธิบายให้ผู้ใช้ฟังนิดนึงจะได้ เอ่อเขาเรียกทำความ เข้าใจกันให้ดีขึ้นโอเคปูพื้นยาวๆเลยคราวนี้ก็กลับมาคราวนี้สั้นหน่อยแล้วกันนะเมื่อมีแรงบันดาลใจในเรื่องนี้ผมก็เลยมาคิดว่าเออแต่มันก็ดีเหมือนกันนะว่าไอ้การที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยมันเหมือนคำว่าเซอร์ไพรส์ที่คนชอบมันคืออะไรคือเอ๊ะมันจะ เล่นไหมไม่เล่นแล้วมันจะเปลี่ยนเพลงไหมไม่เปลี่ยนบางทีมันก็ทำให้เรามีมิติอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราคาดไม่ถึงมันก็ตื่นเต้นเหมือนทำไมผมถึงชอบแรนดอมเพลงก็เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเพลงอะไรต่อ มันจะซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเรียงเพลงไว้แล้วแล้วต่อให้บางทีเป็นร้อยเพลงเราก็จำ feeling ได้มันก็จะเหมือนเดิมซ้ำๆนี่แหละคือชีวิตผมก็เลยมาบอกว่าคาดไม่ถึงจึงมีความหมาย เช้าขึ้นมาเราดูนาฬิกาวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง แต่จริงๆมันขึ้นตรงเวลาไหมอาจจะไม่ตรง มันขึ้นหรือเปล่ายิ่งบางทีเราไม่ได้ดูเลยยิ่งตื่นเต้นว่ามันจะขึ้นตอนไหน นะวิ่งไปเจออะไรบ้างวันนี้เจอแมวกี่ตัวที่อยากถ่ายรูปหรือไปเจอตัวคุณวรนุชในแม่น้ำลำคลองหรือเปล่า เช้านี้เราตั้งใจจะไปกินอาหารร้านนี้ไปแล้วมันปิดโอ้โห อดนะครับแล้วเป็นยังไงเราก็ไปหาร้านอื่นบังเอิญไปเจอร้านอร่อย คิดในมุมดีๆนะว่าบางทีไอ้การเซอร์ไพรส์การคาดไม่ถึง มันมีความหมายแล้วมันก็สนุกไปกับชีวิตวันนี้เราออกไปทำงานรถติดแน่นอนไปรถโล่งสบายใจบางวันโอ้โหวันนี้ไม่ติดแน่นอนไปรถติด อย่าไปเครียดแค่คิดว่าอ้าวถ้ามันติดเราจะยังไงใช้ชีวิตให้เซอร์ไพรส์เหมือนกับมีชีวิตเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาวันนี้ค้าขายโอ้โหวันนี้ขายดีแน่นอนโอ้โหขายไม่ดี อย่าไปเศร้า นะคิดซะว่าอ๋อมันท้าทายเราให้เราคิดระบบใหม่คิดบริหารจัดการใหม่คิด packaging ใหม่คิดอะไรใหม่ๆถ้าเป็นระบบเรื่องค้าขายวันนี้ไม่ดีแน่นอนเอ้าขายดีซะงั้น โอ้โหเสียดาย เตรียมของมาน้อยหรือเตรียมสินค้ามาน้อยอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าเสียดายสนุกกับมันโอ้อ๋ออยากจะให้เรากลับบ้านเร็วจะได้มีเวลาไปพักผ่อนชาร์จแบตพรุ่งนี้มาลุยกันต่อคือทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองคิดมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ในสารหลังสมองของเราแล้วก็อยู่ที่กระบวนการการฝึกปรุงความคิดว่าเราจะคิดยังไงให้ดีแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดที่อยากพูดแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตคือความตาย มันก็เป็นความเซอร์ไพรส์แบบนี้ถ้าเรารู้ชีวิตเหมือนเขาดาวว่าเราจะตายตอนนี้มันคงไร้ซึ่งความหมายไร้ความตื่นเต้นย้ำอีกครั้งคนแก่ไม่ได้หมายความว่าจะ ตายก่อน หรือคนหนุ่มไม่ใช่หมายความว่าคุณจะมีชีวิต ยืดยาว นี่แหละคือคำว่าเซอร์ไพรส์ของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ใช้ชีวิตที่ดีมีความสุขและอยู่กับมัน แบบคาดไม่ถึงกันนะครับ